มีแฟนข่าวหลายคนนะครับสอบถามมาว่าหลักฐานใหม่นะครับที่คุณแม่แตงโมหรือคุณพนิดาเนี่ยมายื่นเนี่ย จะทำให้คดีพลิกเป็นฆาตกรรมไหมก็ต้องบอกนะครับว่าจากที่ทราบข้อมูลมาหลักฐานใหม่ที่เป็น memory นะครับกล้องหน้ารถของน้องแตงโมเนี่ยนะครับเป็นหลักฐานที่ยืนยันเรื่องของวันเกิดเหตุแต่ถามว่า คดีพลิกเป็นฆาตกรรมไหมไม่ได้พลิกเป็นฆาตกรรมนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าก็ยังเป็นนะครับข้อหาก็คือประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับเป็นข้อหาประมาทเหมือนเดิมยังไม่ได้พลิกเป็นคดี เรื่องของฆาตกรรมหรืออะไรหลายๆอย่างที่หลายๆคนสอบถามมาว่าเอ๊ะคดีคำว่าคดีพลิกเนี่ยมันจะพลิกเป็นฆาตกรรมหรือเปล่าไม่ได้พลิกเป็นฆาตกรรมนะครับไม่ได้พลิกเป็นฆาตกรรมเพียงแค่เป็นหลักฐานใหม่เพิ่มเติมเข้ามาในสำนวนเพราะเนื่องจากว่า Memory Card เนี่ยเป็น Memory Card ที่อยู่หน้ารถของน้องแตงโมแต่ไม่ได้อยู่ในสำนวนตอนนี้คุณแม่เนี่ยได้ทำการไปกู้นะครับเอามาแล้วก็ไปเอามาจากตำรวจแล้วก็ทำการกู้แล้วก็มายื่นเป็นหลักฐานใหม่แต่นะครับข้อข้อหา ก็ยังเป็นข้อหาเดิมที่อัยการฟ้องเป็นข้อหาหลักเนี่ยที่ฟ้องทั้งหมดตอนนี้ก็คือมีปอกับโรเบิร์ตได้รับสารภาพไปแล้วเอาข้อหาหลักๆก่อนนะครับข้อหาอื่นเราไม่พูดถึงข้อหาหลักก็คืออ่า ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือเนี่ยโดนข้อหานี้หมดเลยซึ่งแน่นอนครับปอกับโรเบิร์ตรับรับสารภาพไปแล้วที่สามอีกสามคนเนี่ยยังไม่ได้รับสารภาพนะครับยังไม่รับสารภาพก็คือข้อหานี้ก็คือประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งแน่นอนครับว่าหลักฐานจาก คลิป กล้องหน้ารถที่คุณแม่เอามายื่นต่อศาลเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับทำให้คดีพลิกเป็นฆาตกรรมหรืออะไรแต่ก็เป็นหลักฐานสนับสนุนว่านะครับจำเลยนะครับเอามาสนับสนุนว่าจำเลยเนี่ยมีความผิดในฐานประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็คือหลักฐานที่บอกว่าคุณแม่เอามายื่นใหม่เนี่ยเป็นเพียงแค่ว่าหลักฐานเนี่ยที่มันใหม่เหตุผลเพราะมันไม่ได้อยู่ในสำนวนมันก็เลยเป็นหลักฐานใหม่แต่จริงๆแล้ว memory นะครับ memory และกล้องหน้ารถเนี่ยมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตั้งแต่วันก่อนเกิดเหตุนะครับไม่ใช่ก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุจนช่วงเกิดเหตุแรกๆครับได้มีการมอบไปแล้วแต่ตำรวจไม่ได้เอาเข้าสำนวนแค่นั้นเองคุณแม่ก็เลยเอามายื่นเพิ่มเติมเป็นหลักฐานเพิ่มเติมหลักฐานใหม่เพิ่มเติมในคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็ไทยที่สอบถามมาก็อธิบายเอาไว้ตรงนี้เลยครับว่าจริงๆแล้วก็คือมันเป็นหลักฐานเพิ่มเติมใน ข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไม่เกี่ยวกับข้อหาประมาทเพราะว่าในทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีการแจ้งข้อหาเรื่องของการฆาตกรรมเลยนะครับเพียงแค่แจ้งข้อหาก็คือประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเท่าเพจดังชี้แซนวิสาพัฒน์หาลือทนายจ่อฟ้องรายการดังมหากาพย์แตงโมคดีมหากาพย์แตงโมเพจดังโพสต์ทนายฟาร์มของแซนวิสาพัฒน์เตรียมหลักฐานดำเนินคดีรายการดังในฟาร์มผิดอาญาชาวเน็ตแห่ถามอยากรู้รายการอะไร ต้องลุ้นกันต่อสำหรับ คดีมหากาพย์แตงโมเมื่อสองผู้ต้องหาคนสำคัญนายปอดนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์และนายโรเบิร์ตไพบูลย์ ตีกาญจนานันท์ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาศาลนัดฟังคำพิพากษาสิบพฤษภานี้ส่วนที่เหลืออีกสี่คนยังปฏิเสธ ด้านนายแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์อึ้งสุดเซอร์ไพรส์ประกาศตัดขาดแยกทางไม่เกรงใจกันต่อไปไม่หวั่นเพื่อนหักหลังลั่นฟ้องกับคุณแม่ สี่สิบจุดแปด ล้านบาทปมเซ็นเอกสารให้อัจฉริยะฟ้องข้อหาฆาตกรรมขณะที่คุณแม่ยื่นหลักฐานต่อศาลใหม่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถและ memory card ของรถแตงโมวันเกิดเหตุที่โดนมือดีลบข้อมูลบางส่วนออกไปก่อนจะให้บริษัทเอกชนดังกู้คืนได้สำเร็จเชื่อมั่น ยื่นฟ้องใหม่ได้ ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก ดาวแปดแฉกได้โพสต์ข้อความระบุด่วนทนายฟาร์มของแซนวิสาพัฒน์เตรียมหลักฐานดำเนินคดีรายการดังในความผิดอาญาจากนั้นได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากส่วนใหญ่อยากจะว่าเป็นรายการอะไรที่จะถูกฟ้องและเป็นเรื่องอะไรขณะที่บางคนบอกฟ้องกันไปฟ้องกันมาก็ไม่จบซึ่งทนายเดชากิติวิทยานันท์ก็ได้มาให้ความเห็นว่าทนายมีงานทำอีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่าก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นความคืบหน้านะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ ได้มีการศาลเนี่ยนัดไปตรวจพยานทั้งหมดนะครับนัดความพร้อมแล้วก็มีข่าวออกมาว่าคุณปอกับคุณโรเบิร์ตรับสารภาพตามที่อัยการสั่งฟ้องทั้งหมดก็คือรับรับสารภาพข้อหาที่อัยการสั่งฟ้องทั้งหมด ส่วนอีกสี่คนเนี่ยก็ยังไม่ได้รับสารภาพก็ต่อสู้คดีแล้วก็มีออกมานะครับว่าคุณแซนเองเนี่ยจะมีการทำการฟ้องคุณแม่แล้วก็ล่าสุดนี้ก็มีข่าวออกมาแบบนี้นะครับก็คือมีเพจดังก็คือเพจดาวแปดแฉกเนี่ยโพสต์ว่าด่วนทนายฟาร์มของแซนนะครับวิสาพัฒน์เตรียมหลักฐานดำเนินคดีรายการดังในความผิดอาญาก็ไม่แน่ใจว่าดำเนินคดีรายการดังเป็นรายการอะไรและความผิดอาญาความผิดอะไรอันนี้เราก็ต้องมาติดตามกันความคืบหน้าเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมารายงานให้ฟังกับเรื่องนี้ต่อไปครับ ปอ โรเบิร์ตรับสารภาพคดีแตงโมแม่ยันหลักฐานใหม่แน่นปึกศาลพิพากษาสิบพฤษภานี้ปอโรเบิร์ตรับสารภาพคดีแตงโมศาลนัดฟังคำพิพากษาสิบพฤษภานี้ส่วนที่เหลือยังปฏิเสธศาลแยกสำนวนฟ้องใหม่นัดยี่สิบแปดเมษา แม่แตงโมยันหลักฐานใหม่แน่นปึกไม่หวั่นแซนฟ้องกลับเรียก สี่สิบจุดแปด ล้านปมเซ็นเอกสารให้อัจฉริยะฟ้องข้อหาฆาตกรรม เมื่อวันที่สองมีนาคม ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีผู้สื่อข่าวรายงานว่าหกผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดาภัทรวีรพงศ์ประกอบด้วยนายปอดนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์นางสาวกติกอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์นายแซนวิสาพัฒน์มโนไมรัตน์ นายจ๊อบนิธิกีรติสุทธิสาธรนายโรเบิร์ตไพบูลย์ตีกาญจนานันท์และนายพีมธรรมธีรศรีกุลซือได้ทยอยเดินทางมายังศาลจังหวัดนนทบุรีตามที่ศาลได้นัดพร้อม กับฝ่ายผู้เสียหายคือนางพนิดาศิรยุทธโยธินหรือแม่ของน้องแตงโมเพื่อนัดตรวจพยานหลักฐานก่อนจะมีคำสั่งนัดหมายพิจารณาคดีต่อไป ต่อมาเวลา สิบนาฬิกานางพนิดาศิรยุทธโยธินหรือแม่แตงโมได้เดินทางมายังศาลจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยนายชัยวัฒน์โลมากุลที่ปรึกษากฎหมายและทีมทนายฟาร์มโดยแม่แตงโมได้เปิดเผยก่อนเข้าห้องพิจารณาว่าในวันนี้ทีมทนายได้นำวัตถุพยานซึ่งเป็นหลักฐานใหม่ในคดีนี้มายื่นต่อศาลเพื่อประสงค์ใช้เป็นพยานวัตถุใหม่ในการนำสืบในการพิจารณาคดีซึ่งเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เป็นชิ้นเป็นอันมีประโยชน์ต่อรูปคดีส่วนเรื่องค่าชดเชยเยียวยากับทางฝ่ายจำเลยที่เหลือทางตนจะขอพูดคุยกับฝ่ายจำเลยทั้งหมดก่อนในวันนี้ ด้านนายชัยวัฒน์โลมากุลที่ปรึกษากฎหมายของนางพนิดากล่าวว่าคุณแม่ยังมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายตามสิทธิ์ในคดีแพ่งอยู่แล้วโดยไม่ต้องรอในส่วนของคดีอาญาซึ่งในวันนี้ทางทีมทนายจะได้นำวัตถุพยานหลักฐานชิ้นใหม่ยื่นประกอบพิจารณากับทางศาลและพร้อมที่จะเตรียมจะแถลงข่าวต่อศาลด้วยเนื่องจากพยานวัตถุซึ่งเป็นหลักฐานใหม่มีความสำคัญในคดีมาก ทางทีมทนายเห็นว่าควรจะร่วมเป็นโจทก์กับทางอัยการในการยื่นฟ้องคดีใหม่ส่วนเรื่องการเรียกค่าเสียหายนั้นทางคุณแม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องได้ตลอดเวลาและไม่จำกัดจำนวนตามประมวลกฎหมาย มาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ซึ่งแม้จะมีการทำสัญญาประนีประนอมกับฝ่ายจำเลยไปแล้วบางส่วนก็ตามแต่คดีนี้ยังไม่ถึงการพิพากษาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทำให้สัญญายังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะเมื่อพบกับพยานวัตถุใหม่ที่สำคัญในคดี นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าสำหรับพยานวัตถุใหม่ที่ทีมทนายฟาร์มของนางพนิดาเตรียมยื่นต่อศาลจังหวัดนนทบุรีในการนำสืบพยานนั้นเป็นภาพจากกล้องหน้ารถและอุปกรณ์หน่วยหน่วยบันทึกความทรงจำนะครับหรือ memory card ที่ติดตั้งไว้ในรถยนต์ยี่ห้อมาสด้าสีดำทะเบียนทอเท่าวแหวนหนึ่งสามกรุงเทพมหานครของแตงโม โดยวัตถุพยานชิ้นใหม่นี้ทางทีมทนายฟาร์มได้มาจากการกู้ข้อมูลของบริษัทผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศจนพบว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีบางคนได้ทำการลบล้างข้อมูลบางส่วนในหน่วยบันทึกความทรงจำออกไปซึ่งเป็นภาพเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า พร้อมกับหนังสือคำร้องอีกสองฉบับเพื่อให้สิทธิ์ของผู้เสียหายที่ยังติดใจในคดีร่วมกับหนังสืออีกสองฉบับที่ทางทีมทนายฟาร์มจะยื่นต่อศาลขอร่วมเป็นโจทก์กับทางอัยการเพื่อฟ้องร้องในคดีใหม่ที่ คดีนี้ใหม่อีกครั้ง ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายฟาร์มส่วนตัวของนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือแซนหนึ่งในจำเลยคดีการเสียชีวิตของแตงโมเปิดเผยว่าวันนี้ในส่วนของนายดนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอและนายไพบูลย์ตีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตจำเลยที่หนึ่งและที่สองทั้งคู่กับคำให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาตามที่อัยการสั่งฟ้องคือจำเลยที่หนึ่งเนี่ยปอข้อหากระทำโดยประมาทและกระทำการนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายผู้ฝ่าฝืนใช้เรือที่มิได้รับอนุญาตใช้เรือหรือที่ใบอนุญาตใช้เรือสิ้นสุดแล้วหรือผิดไปจากเขตหรือตำบลการเดินเรือที่กำหนดไว้ในใบอนุญาตและจำเลยที่สองคือโรเบิร์ตข้อหาฝ่าฝืนใช้เรือที่มิได้รับอนุญาตใช้เรือหรือที่ใบอนุญาตใช้เรือสิ้นสุดแล้วหรือ ความผิดไปจากเขตหรือตำบลและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายส่วนจำเลยที่สามถึงที่หกกติกแซนจ๊อบพีมยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาศาลจึงพิจารณาให้แยกสำนวนสั่งฟ้องเป็นคดีใหม่เพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นขบวนการพิจารณาใหม่ทั้งหมดพร้อมระบุการรับสารภาพของจำเลยทั้งสองจะส่งผลดีต่อจำเลยที่เหลือเนื่องจากจะได้ไม่ต้องเกรงใจกันในการต่อสู้คดีในส่วนของหลักฐานชิ้นใหม่ที่พยานโจทก์ขอยื่นในวันนี้ทนายจำเลยยังไม่เห็นหลักฐาน ขณะที่แซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ยืนยันว่าไม่รู้มาก่อนว่าปว่าปอและโรเบิร์ตจะกลับคำรับสารภาพในชั้นศาลวันนี้ เพราะที่ผ่านมาทั้งสองไม่เคยบอกมาก่อนและเพิ่งมารู้วันนี้เช่นกัน จึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์แต่ก็มองว่าเป็นเรื่องดีจากนี้ก็จะสู้คดีโดยไม่เกรงใจกัน ถึงเวลาจะใช้สิทธิ์ทางกฎหมายโดยเตรียมจะฟ้องกับคุณแม่แตงโมกรณีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์และแม่ได้ฟ้องแซนในข้อหาฆาตกรรม ซึ่งมีลายเซ็นของคุณแม่ในเอกสารจึงต้องการฟ้องกลับและเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวน สี่สิบจุดแปด ล้านบาทส่วนจะมีข้อหาอะไรบ้างตนจะกลับไปปรึกษากับทีมทนายก่อนโดยบรรยากาศวันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับแม่ตามปกติ ด้านนางพนิดาแม่แตงโมกล่าวว่าตนรู้สึกเซอร์ไพรส์ดีใจและพอใจที่ปอกับโรเบิร์ตรับสารภาพไม่คิดว่าทั้งสองจะรับสารภาพเพราะทั้งคู่เป็นลูกมาปีหนึ่งแล้วไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยแต่มองว่าทั้งสองมาถูกทางแล้วที่รับสารภาพหากสู้ต่อไปอาจจะแย่ฝ่าเดิมส่วนอีกสี่คนอยู่ที่ตัวเขาว่าจะรับสารภาพหรือไม่ในอนาคตยืนยันวันนี้คุยกับจำเลยทุกคนปกติส่วนหลักฐานใหม่ที่ยื่นต่อศาลเพื่อขอร่วมเป็นโจทก์ร่วมในคดีวันนี้นั้นเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของแตงโมโดยที่ผ่านมาได้ไปยื่นขอของกลางจากตำรวจที่มีการเก็บรักษาไว้กว่าหนึ่งปีและมีข้อมูลบางส่วนถูกลบไปจากนั้นได้ให้ผู้เชี่ยวชาญทำการกู้ข้อมูลกลับมาพบว่าในรถมีการสนทนากันระหว่างสองคนซึ่งเป็นเรื่องราวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งตนได้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบจึงรู้สึกมั่นใจกับหลักฐานชิ้นนี้และยังจำเสียงบุคคลในคลิปได้อย่างชัดเจนแต่ขอให้รายละเอียดในสำนวนส่วนกรณีที่แซนจะฟ้องกลับและเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินเท่ากับที่ตนฟ้องนั้นตนก็เพิ่งทราบเพราะในห้องพิจารณาคดีแซนก็เข้ามากอดแสดงความรักจึงรู้สึกตกใจที่แซนจะฟ้องแต่ว่าตนมั่นใจในพยานหลักฐานที่แน่นหนาพอสมควรเชื่อว่าจะได้รับความเป็นธรรม ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าภายหลังจากที่ปอและโรเบิร์ตเดินลงมาจากศาลก็ได้ก้าวขาขึ้นรถเดินทางกลับทันทีโดยที่ทั้งสองมีสีหน้าเคร่งเครียดและดูอ่อนเพลียพร้อมทั้งปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในประเด็นที่รับสารภาพข้อกล่าวหาอย่างไรก็ตามในส่วนของปอและโรเบิร์ตศาลนัดฟังคำพิพากษาวันที่สิบพฤษภาส่วนวันที่สิบเจ็ดมีนาศาลรับ ศาลรับคำฟ้องสำนวนคดีใหม่ของจำเลยที่สามถึงที่หกส่วนวันที่ยี่สิบแปดเมษายนศาลนัดพร้อมตรวจพยานหลักฐานในคดีที่อัยการยื่นฟ้องแม่โดยมีนางพนิดาวงเล็บแม่แตงโมเป็นโจทก์ร่วม